โอ้ยไอ้เหี้ยเงือก
ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์
อี เอ็กซ์ สามทีทุกดอกเลยอะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะผม และวันนี้เราอยู่เกม Summoner War นั่นเองนะฮะ วันนี้เราเติมเงินอัดเข้าไปอีกแล้วนั่นเองนะฮะ เรียกได้ว่า ohbigz กลับมาแล้วครับผม หลังจากหมดไฟอยู่นานตอนนี้ผมต้องเริ่มกลับมาเอาจริงแล้ว อาร์ ที เอ ตอนนี้มันใกล้จะรีแล้วนะผม ผมตอนนี้ก็เริ่มจะกลับมาทำ rune แบบจริงจังแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาเริ่มไต่กัน วันนี้ก็เลยอัดแพ็คเจ้าน้องพังพรไปนั่นเองนะฮะ นี่น้องนะครับผม คือช่วงนี้แปลกมากทุกคน ปกติแพ็คโปรโมชั่นของเกม Summoner War เนี่ยมันคือแพ็คชนแพ็คบางทีแพ็คซ้อนแพ็คแต่ตอนนี้แพ็คโปรโมชั่นมันหายไปไหนหมดทุกคนที่ไออยากเติมมันไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผมโดนแพ็คน้องพังพรไปนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดเฉพาะของที่เราได้จากแพ็คแล้วกันเนอะเออคลิปที่แล้วก็พูดอย่างนี้นะฮะเป็นไงล่ะเละเปิดหมดหน้าตักถามว่าได้อะไรไหมไม่ โอ้โหไม่เงยแล้วก็ไอพวกแพ็คประจำวันต่างๆช่วงที่ผมหมดไฟช่วงที่ผมไม่ได้เติมอ่ะตอนนี้ก็เติมกลับมาหมดแล้วนะฮะมารางวัลอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยวู้ rune shield อันนี้ใช้ได้อยู่มี orb ห้าแล้วก็เปิดให้หมดวันนี้ขอใบสันไฟขอเงือกแสงขอโอนิมูชาแสงแล้วก็ขออมืด <laughs> ไม่ได้โลภมากนะฮะแต่ขออมืดให้ตายเถอะขอมอนใหม่ๆมาเล่นบ้างขอเติมไฟหน่อยจริงๆมันหลายคลิปแล้วทุกคนไม่ใช่อะไรที่ผมแบบอัดตังเข้าไปแบบ สามพัน บาทบ้าง แปดพัน บาทบ้างแพ็คล่าสุดอัดไปหมื่นหนึ่งไม่ได้มอนใหม่มาเล่นซากกระตัวทุกคนเหมือนเติมเอาหินลี <laughs> กับคริสตัลมาฟาร์มอะอย่างนั้นอะเอ้ยไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรเราก็อยู่กับมอนที่เรามีนี่แหละอยู่กับเจ้าสุดหล่ออาธามิว ดี เค มืดแพนด้าแสงนะฮะมาวันนี้เราจะมี scroll legend เปิดสามใบสี่ใบมีแสงมืดจริงๆแสงมืดที่เรารับมาเมื่อกี้มันแค่สามใบเองนี่ใช่ป่ะแสงมืดสามใบจริงๆ legend สองใบด้วยแล้วก็เดี๋ยว scroll ส้มผมเปิดหมดเลยแล้วกันเนอะเออมีปีกม่วงด้วยอันหนึ่งขอใบสันไฟริวไฟก็ได้มาถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งไปครับผม เรื่อยๆแล้วกันนะฮะโอ้โหแล้วดันไม่มีตัวคีย์ด้วยนะผมยุคนี้ไอใบสันไฟนี่แม่งเป็นมอนที่แบบเหมือนถอดสมองเล่นนะทุกคนคิดอะไรไม่ออกก็ใส่แม่งลงไปทีมบุกก็เล่นได้ทีมรับก็เล่นดีลีดเลือด สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาพร้อมพลังโจมตีแรงตามเลือดโอ้โหถูกรี skill แม่งก็ยังโหด skill หนึ่งมี provoke skill สองมีดูดเกตลดเกตอีกฝั่งปวดกระบาลมาพร้อมกับ passive ที่สี่ที่เกมไม่ได้เขียนเอาไว้เพิ่มโอกาส อี เอ็กซ์ ไม่ดิจริงๆมันอาจจะมีห้า skill ก็ได้ skill ที่ห้าเพิ่ม resistance <laughs> ไม่มันอาจจะมีหก skill ก็ได้โดนระเบิดแล้วไม่ stun ไอ้บ้าเอ้ยมาขอสักตัวเถอะเอามาเล่นคู่กับพรีเซนเตอร์ของเกมอย่างเจ้าลูลู อื้อหือเอาให้ผ่ายังยากเลยนะเอาตรงๆขอห้าดาวสักตัวเฮ้ย ยังไงสิ คลิปนี้เราจะจบด้วยความผิดหวังแล้วเหรอ com2us ไหนลองแบบลองขายงานหน่อยสิ ลองทำให้ ohbigz กลับมาแบบมีไฟจัดหนักจัดเต็มหน่อยสิโอ้โหมาถูกท่าถูกตัวด้วยนะคนบ้าอะไรเปิดได้ตัวเองนะฮะแต่ไม่เป็นไรผมทำใจไว้ล่วงหน้าแล้ววันนี้กะเติมเอาเพชรมาฟาร์มนะฮะแล้วก็เดี๋ยวก็น่าจะกลับมาตีลงตี rune นะครับผมมานั่งจัด rune มานั่งแบบเริ่มไต่ อาร์ พี เอ น่าจะต้องจริงจังแล้วแหละ แต่รางวัลซีซั่นนี้มันไม่ได้เล้าหรือเท่าไหร่เลยว่ะเป็นคอร์ส demon นะ demon ผมไม่ค่อยได้ใช้ด้วยดิ หกใบสี่สิบใบผ่าสองป่ะหรือว่าผ่าสาม เรียบร้อยหมดอย่างไวเลย เรียบร้อย <laughs> โอ้ยสุดยอดไปเลยมาหนึ่งหนึ่งศูนย์ทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสนะมาเดี๋ยวเราจะเปิดสามใบแล้วกันนะทุกคนตามที่แพ็คน้องพังพรมันให้มาเดี๋ยวพาไปดูหน่อยน้องพังพรหน้าตาเป็นยังไงนะฮะน้องพังพรสัตว์คีอ่ะซะหน่อยนี่โอ้โหแม่งเงย โอ้ยน้องไม่ก้าวขาด้วยทุกคนให้ตายเถอะทำแอนิเมชันยังวน loop มาไม่ครบนะฮะมีจังหวะที่น้องแบบ moonwalk <laughs> แม่งเงยเน้นขายไม่เน้นคุ้มนะฮะอย่างน้อยๆนะขอสักหนึ่งผ่าแล้วกันนะ com2us คนรอบตัวผมนี่แบบได้ห้าดาวแสงมืดได้สี่ดาวเงือกแสงกันรัวๆสาม สอง หนึ่งป้าย ไม่ผ่า ป้าย ก็ยังไม่ผ่า แล้วก็ป้าย ก็ยังไม่ผ่า ครบโควต้าแล้วทุกคนเนี่ยแพ็คน้องพังพรอ่ะ สามพัน บาทหายไปหมดแล้วตอนนี้นะไป อันนี้คือเข้าเนื้อแล้วนะ เข้าเนื้อของที่เราสะสมมาแล้วนะไปอีกหนึ่ง ไม่ผ่าเลยทุกคน
เฮ้ยอย่างน้อยๆนะ ขอสักหนึ่งผ่าแล้วกัน
เฮ้ยแล้วก็ legend ผมให้สี่เลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วนะนี่มันอาการเดียวกับคลิปที่แล้วเลยนะฮะทุกคนเปิดแม่งให้หมด max ไปเลยมาไอใบนี้ก่อน นี่กด skip ด้วยไม่รอแล้วปีกม่วงทำงานหน่อยลูกเอาหน่อย โอ้โห ฟ้าผ่าขึ้นอย่างไวสาม สอง หนึ่งไป ได้ไหมกระตุกนิดนึงว่ะ กระตุกนิดนึงกระตุกนิดนึงเฮ้ยสาม สอง หนึ่งไป นั่นแหละฮะคุณผู้ชม
ผมทำใจไว้ล่วงหน้าแล้ววันนี้กะเติมเอาเพชรมาฟาร์มนะ
โอเคเราลาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็หลายๆคนน่าจะเข้าใจผมแหละเรียกได้ว่าเสียตังค์เปล่านะฮะแต่ไม่เป็นไรเราได้คิตต้อมาฟาร์มนะผมแล้วก็ได้เดวิมอน <laughs> เดวิมอนตัวที่จะแปดสิบตัวแล้วทุกคนเดวิมอนผมอ่ะอ๋อแล้วก็เออใช่มันมีอันนี้ด้วยนี่หว่ามันมี guild war ด้วยเดี๋ยวผมตีเลยดีกว่าเราเจอจินยาวนะครับผมอันดับหนึ่ง arena เลยเหรอโอ้ยเราตีไม่ได้แล้วแสดงว่าเราต้องไปตีบ้านเขียวก่อนเผื่อชนะเราจะได้ไปตีจินยาวได้ตู่ไซเอ้ยตู่ไซตู่ไซนี่แชมป์อันนี้นี่ทุกคนใช่ป่ะไอทัวร์นาเมนต์ล่าสุดที่เราจัดกันนี่ใช่ไหมมาต้องโดนซะแล้วอย่างนี้ต้องโดนซะแล้วอืมแล้วก็ไอ้บ้านล่างไอ้บ้านล่างมี sniper เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ไปหนึ่งตัวเอาตัวลีไปหนึ่งตัวจะรอดไหมวะเนี่ยแล้วก็ผู้กันหนึ่งตัวทุกคนว่ารอดไหมไปลุยถ้าเราชนะเนี่ยเราจะได้ไปกดจินเยาได้นะฮะตอนนี้กิวเรายังไม่ชนะ โอ้ยแม่งเอ้ยลบผู้กันไม่ออกปักเมลแย่แล้วทุกคน รีไปก่อนต้านทานด้วย โอ้เราเชื่อเขาเลยให้ตายเถอะ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ ออราเคิลสวนด้วยเมื่อกี้ โยนไปโยนแกนซิ่งไป ulti เลยดีไหมผมว่า ulti เลยก็ได้ โอ้โห โอ้ย อี เอ็กซ์ ดีจริงๆของมันดีจริงๆออราเคิลยังไม่ได้ heal เสือห้าม อี เอ็กซ์ อะทุกคนถ้ามัน อี เอ็กซ์ ขึ้นมาแล้วแล้วก็ บอกเลยวงแตกออราเคิล ลดเกรดมันไปก่อน อันตรายนะฮะ ค่อยๆยิงไปค่อยๆยิงไปรับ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 หลับไปดีโอ้โหน้องนอนมาเพียงพอนะฮะ โอเคติดแกนซิ่งแล้วจินมืดถ้ามันติดแกนซิ่งเนี่ยมันจะติด debuff ยากขึ้นนะฮะ แล้วก็หลับไปโอ้โหไม่เงย หลับยากหลับเย็น โอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย จริงๆเลย จริงๆเลย จะรอดไหมวะเนี่ยทุกคน ไม่น่ารอดว่ะ เฮ้ย <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องทำการลบไป แล้วก็ รีไป โอ้ยทุกคนดวงเรามาสุดแค่นี้จริงๆว่ะ ลดเกรด sniper ยังไม่ติดเลยอะดวงดวงคนเราจุดเลย โอ้ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ แม่งเอ้ยเอาให้ครบเอาให้ครบเอาให้ครบ โอเค โอ้ อี เอ็กซ์ ทุกตัวเลยเงือก อี เอ็กซ์ สามที
ใจเธอแล้วใช่ไหม
เอ้ย เกมมันน่าจะไม่รักผมอะจากทรงแล้วเนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ยเงือก
ไม่มีสิทธิ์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 
อี เอ็กซ์ สามทีทุกดอกเลยอะ เอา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 ออกสามทีมันมันออกสามทีบ่อยจังวะเอ้ย กูละเชื่อก็เลย เอ้ยทุกคนเงือกออกสี่ที โอ้โห แม่งเอ้ย โอเคทุกคนพอแล้วเลิกอัดคลิป <laughs> ใครจะเล่นก็เล่นเถอะ เออวางระเบิดก็ไม่ติดดี ตายตายไม่ให้หมด ปกติตีกับ เอ ไอ ผมแม่งไม่ร้อนนะแต่นี่แม่งทุเรศอะทุเรศตั้งแต่บ้านแรกยันบ้านสองอะไอ้เปรตแม่งทำไม่ยากได้วะไม่เข้าใจ <laughs> ไม่เข้าใจจริงๆโอไซดอนก็ตายไปแล้วด้วยมันไม่น่ายากเลยทุกคนสมาชิกกิลเริ่มโจมตีแล้วมาลุยปวดหัวชิบเป่งเลยกลางค่ำกลางคืนนะฮะได้หลับได้นอนอย่างมีความสุข ต้องมาหัวเราะ
何？
โอ้โหทุกคนดูดิไอ้เอ้ยบล็อก skill ไม่ติดสักตัวเลยเหรอไม่เลยอาจจะพอเข้าใจได้ข้างเขาอาจจะเลสร้อยแหละคงเลสร้อยแหละ พอแล้วพี่จะออกอะไรบ่อยๆครับทำไมพี่ออกบ่อยจังอะฮะ ไหนอาการมันเป็นยังไงเดี๋ยวออราเคิลจะฮิวแล้วเนี่ย ฆ่ามันไปก่อน เราข้างเราแม่ง อี เอ็กซ์ ไม่ออกแม่งเอ้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไม่ชี้โอ้ย เป็นทุกคนร้อนไหมเอาบอมมืดมาแต่บอมมืดลบไม่ออกสักตัวบล็อกไม่ติดสักตัวเลสร้อยแหละ ใครเคยใช้ตัวละครเลสร้อยบ้างทุกคน ลองตอบผมให้ชื่นใจหน่อยดิมันกันอะไรได้บ้าง หึ ไอตัวละครเลสร้อยเกมเนี้ยมันกันอะไรได้บ้างถามหน่อย กับตัวละครที่ เอ ซี ซี แม่นยำแปดสิบห้าเนี่ยเกินแปดสิบห้าด้วยซ้ำบอมมืดผมอะ เฮ้ยลบไม่ออกสักตัว บล็อกไม่ติดด้วย เอ้ชีวิตแม่งว่าวจังวะ ไม่เศร้าเศร้าเศร้าพูดผิด สวนหน่อยดีเค <laughs> เกมนี้แม่งสนุกจัดเลยว่ะ สนุกจัดเลยอย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะทุกคน สนุกกว่าเกมนี้ก็คงหาได้ยากแล้วแหละใน โลกานี้ เหงื่อแตกเลยห้องเปิดแอร์สองตัวในเหงื่อแตกนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวนะเกาะแตกเมื่อไหร่พ่อจะล่อไปสวรรค์โอ้โหรู้ว่าผมควรฆ่าเงือกก่อนวะ โอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ฮิวไป buff speed ไป แม่งไม่ควรยากเลยทุกคน ไม่ควรยากอะตั้งแต่ตั้งแต่ตาแรกที่เราไปเข้าแล้วอะ แม่งก็ทำไม่ยากได้อะไรวะ แล้วก็ อี เอ็กซ์ รัวๆอีกเดี๋ยวชุบขึ้นมา ก็แตก โอ้ยแม่งเอ้ยเลสสี่พัน love you สามพันนะ เอาละเอาละ อี เอ็กซ์ รัวๆเดี๋ยวแม่งชุบขึ้นมาอีก เอาเงือกก่อนละ ไม่ต้องทำอะไร ลองเงือกมันเกาะแตกเนี่ยทำไมมันแตกยากนักหึ <laughs> ทำไมมันเกาะแตกยากนัก เอ้ยเอ้ย เอาไป เออ แค่นั้นแหละ โอ้ โอ้ เออ เอา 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 แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้มันติดพิษตาย เข้าสอง turn มันน่าจะติดพิษตายแล้ว เราไม่ต้องมายุ่งกับ sniper แล้วผมว่านะ buff speed ไป เอ๊ะเดี๋ยวถ้ามัน อี เอ็กซ์ รัวๆ เดี๋ยวแม่งชุบเงือกขึ้นมาอีก ชุบเงือกขึ้นมาอีกวงแตกอีก เฮ้ย เกมนี้นะทุกคน จะเล่นนะ คุณต้องมั่นใจในดวงตัวเองระดับหนึ่งอ่ะ พอ ดี เค ฝากหน่อย ฝากหน่อย เออ โอ้โห love you สามพันในเวนยังไม่ชนะอีกเหรอ <laughs> เหน็ดเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัสไอ้บ้านบนไอ้บ้านบนถ้าเอา ดี เค ลมไปดักได้สองตัวแต่ ดี เค ลมจะโดนอี sniper ยิงส่วน sniper เนี่ยถ้าเรารีบฆ่าได้ถ้าเรารีบฆ่าได้เอา Paladin ไป Paladin ไม่ค่อยได้ใช้เลยเอาไปลงบ้างดีกว่าเอ้ยแต่ไม่ดิเอาแพนด้าแสงดีกว่าแพนด้าแสงแล้วก็น้องฟรานซะหน่อยไหมแล้วตัวอะไรฆ่า sniper วะเนี่ยเอาอาร์ฆ่า sniper จะได้ไหมส่วนอีบ้านล่างเอาพรีเซนเตอร์ของเกมไปลุยแล้วกันอีบ้านล่างนะแหมเสียดายไม่มีใบสันจะใส่ใบสันไปซะหน่อยอ่ะด้าน้ำแล้วกันไม่อีฟิตมันจะยิงแต่คาคิเราต้องมีมอนลมไปล่อตัวหนึ่งควรจะต้องมีมอนลมไปล่อตัวหนึ่งเอาลิงแล้วกันไปลุย ร้อนเหลือร้อนเหลือทุกคนดึกดึกเดินเดินทีมเราไม่มีฮิวนะต้องค่อยๆเล่นไปค่อยๆนวดไปใจเย็นปึ้มให้โพโพโพสตันไปหนึ่งล้างเกาะแตกก่อนไปค่อยๆเก็บไปใจเย็นค่อยๆเก็บไปค่อยๆเก็บไปโอ้โหนี่นั่งไม่หยุดเลยทุกคนดู <laughs> แม่เกมมันดีจริงๆมันอยู่ท่านั่งตลอดเวลาเลยวะทุกคนเป็นไปได้ไงวะเนี่ยเอาเข้าไปเอาเข้าเอาเข้าไปโอ้ยแม่งนึกว่าจะนั่งลงไปอีกจะ อี เอ็กซ์ ทุกเทิร์นไม่ได้ฮะยืนบ้างอะไรบ้างเฮ้ยเราไม่ได้นับ turn ลืม stun ไปหนึ่งแล้วก็เปิดเกาะไปอีกหนึ่งอ่ะนั่งไปอีกแล้ว <laughs> นั่งไปอีกแล้วเพื่อนนั่งอีกแล้วฟาดไปฟาดไปเดี๋ยวเราจะให้มันติดพิษตายดีไหมโอเคโบ๊ะให้ ยืนบ้างเอารัดเอาเปรียบเพื่อนจริงๆไงมอนตัวนี้แบตก็จะหมด โอเคแล้วก็ไอ้นี้เดี๋ยวเราจะยังไม่ทำอะไรแล้วกันเดี๋ยวมันจะยิงใส่ลิงนี่ว่ากางปีกให้ลิงก่อน เดี๋ยวไออีฟิตมันจะยิงใส่ลิงนะฮะแล้วก็อ่าเปิดเกาะ ก็บอกให้เปิดเกาะโอเค แล้วก็กระทุ้งไปไม่ขี้กระทุ้งไป แม่งทุ้งลู่อ่ะ ตับไปสอง ดีนะว่า save skill นี้ไว้ เงียบเงียบ แล้วก็เปิดเกาะไปไอ้ลิงตัวนี้มันไม่ได้ใส่ critical มาเหรอทุกคนจำได้ว่าทำคีย์ไว้อยู่ประมาณแปดสิบ แปดสิบไม่พอสินะไปโดดไปก่อนโดดไปก่อนโดดไปก่อน โอ้ย แล้วก็ลบไป ไออีฟิตตัวนี้มันใบ้ลิงเราไม่ได้นะเราก็ถือว่าโชคดีระดับหนึ่งเหมือนกันนะ เปิดเกาะแล้ว เปิดเกาะแล้ว อืม ลิงไม่สวนเลย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วถ้าโดน debuff แดงเยอะเนี่ยมันจะโดนแรงนะฮะสำหรับไอตัวลิงอ่ะ นี่ทุกคนดูความขี้โกงของโอนิมุชะ ธาตุน้ำเหรอธาตุน้ำเหรอ สนที่ไหนละธาตุน้ำอ่ะฮะธาตุน้ำเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นฮิวขึ้นมาก่อน อืม เรียบร้อยปิดจ็อบ โอ้ยแม่งเอ้ย เจออย่างนี้เข้าไป <laughs> เจออย่างนี้เข้าไปดึกดึกดื่นดื่นแม่งนอนไม่หลับเลยวะทุกคนเมื่อกี้ที่ผมเติมไปทั้งหมดประมาณราวๆเกือบเกือบ ห้าพัน บาทนะ ห้าพัน บาทนี่คือไม่รวมของที่เราแบบสะสมมาก่อนหน้านี้ด้วยนะก็เรียกได้ว่าเสียตังค์อีกแล้วไม่ได้มอนใหม่อะไรเลยมาเล่นสักตัวอีกแล้ว
ผมไม่มีเงินจะใช้แล้ว
โอเคยังไงก็ใครจะเปิดอะไรนะผมขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันอย่าได้มาเจอแบบอะไรที่มันผ่านให้มันตัดกำลังใจแบบนี้เลยทุกคนเหนื่อยโอ้ยเนี่ยนอนไม่หลับแล้วเดี๋ยวผมลงไปวิ่งดีกว่ายังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ subscribe channel ของ โอ บี กันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆแล้วกันนะฮะผมก็จะพยายามแบบปลุกไฟตัวเองกลับมาทำลงทำรูนนะอยู่กับตัวที่เรามีนี่แหละบางทีเราก็ต้องสู้กับดวงตัวเองว่ะเนอะยังไงก็ fighting ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย peace